ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ไปกินข้าวกลับมา โอ้โห ติดตั้งแล้วสวยงามมาก อัปเดตล่าสุด นี่ไง เอฟ ซี ค่ะ เราเรียกว่าใส่กระจกสไตล์ลุงช่างนะ จ้ะ ก็เห็นคอมเมนต์อยู่เนาะนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือประหยัดด้วยนะ ประหยัดด้วยนะคะ เอฟ ซี นะ ประหยัดเงินในกระเป๋าลุงป้าไปเยอะเลยนะคะ จ้ะ จากงบประมาณนะที่ตีไว้สี่หมื่นนะตรงนี้นะคะ ก็ลดไปตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เอ่อ เอฟ ซี ก็คงจะเข้าใจด้วยนะคะนะลุงช่างเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีงบประมาณที่เยอะนะคะ อ่านะคะ
ขาดมันเดี๋ยวบ้องสุฮอนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษา ภาษาภาษาลองไปคิดไปนั่งแล้วก็มองไปที่ว่าไปที่องค์ปู่ที่จิบกาแฟแลองค์ปู่ไง กระจกใสอะ
แล้วมันจะเห็น
<laughs> นะภาษาตะลึงเลย ภาษาตะลึงเลยโหโฉมใหม่ โอ้สวยมากเลย เดี๋ยวข้างบนลุงช่างก็จะหาอะไรติดข้างบนนะคะนู่นนะคะจ้ะโอ้สวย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 จิบกาแฟแลดูองค์ปู่นี่นะฮะเราก็ทดสอบนะคะ มานั่ง โอ้ใสมาก อันนี้เป็นกระจกแล้วนะคะ เนี่ยนะตอนแรกมันไม่ได้มีกระจกนะคะอ่าสุดยอดมากเลยนะคะลุงสุดยอดมากเลย ทุกคนดูใสแจ๋วเลยนะคะใสนี่นะฮะภาษาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว นี่ โอ้โหใสมากเลย มองแบบชัดเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดหืมแกะทำตัวอย่างให้ดู มันเห็นชัดเลย เออนะ อ่า มันเห็นชัดเลยนะเมื่อกี้ก็สาธิตไปนั่งข้างในแล้วนะคะ ก็มองเห็นชัดแจ๋วเลยนะคะ จากด้านในสู่ด้านนอกนะเมื่อกี้เนาะเนี่ยค่ะ ก็ลุงก็ทำอยู่กับบ่าวมืดนะคะจ่าเอ็มก็น่าจะเดินทางกลับแล้วนะคะนี่ค่ะว้าวสวยสวยสวยนะนะมีขอบนี้ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นะอ่าปกติเขาจะใส่กระจกแบบใสๆไปเลยเนาะนะแต่ว่าอันนี้มีขอบด้วยนะก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟมินิมอลมินิมอลนะคะอ่าไอเดียดีนะตอนแรกนะโอ้พอพูดปุ๊บนะลุงก็คิดเห็นไอเดียเลยนะนะพอเสือพูดปุ๊บนะคะก็ได้ประหยัดไปทั้งครึ่งหนึ่งนะคะจากที่เคยตีราคาไว้นะคะโอ้
มีลมมาทางนี้
อ่าแล้วคิดดูนะเดี๋ยวก็ใส่ฝ้านะเพราะว่าฝ้านี้ละเอียดมากการทำฝ้าเนี่ยละเอียดนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเอากระจกไว้ก่อนนะคะเอากระจกไว้ก่อน กระจกมันใส่ง่ายนะคะ
ใส่ฝ้าติดแอร์นะคะเพราะว่าห้อง
อ่า อ่า
ร้านกาแฟต้องมีแอร์
เพราะว่า ใช่ค่ะมีแอร์ด้านใน
เพราะว่ามันมีแสง
อ่า
แบบที่เนาะ
เอฟ ซี มาก็มาอุดหนุนนะคะ
ใช่
โอ้รถค่ะรถนะคะ รถ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยเรายัง ว้าว
ตรงนี้เหมาะ
คือ เอฟ ซี คิดดูนะเนี่ยทุกคนมานะเนี่ยเห็นไหมถนนติดถนนเลยนะคะ อ่า เอฟ ซี มานะคะ มาปุ๊บจะเจอ มุมนี้เลย นะเลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ นะใครก็แล้วแต่ที่จะมาวังปู่นะเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ เข้านี้เลยค่ะ เข้าถนนนี้เลยค่ะ
รีวิว
เออรีวิวให้ดูเลยนะคะแล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ไล่ทางพอดี
เจอพระแม่ธรณีตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยน้ำตกพระแม่ธรณีแล้วเจอร้านกาแฟเลยนี่มุมนี้เหมาะมาก นะทุกคนตรงนี้ก็จอดรถได้นะคะนะได้สามคันนะตรงนี้ นะพอพออ่ะสั่งกาแฟไว้ก่อน อ่ะสั่งกาแฟไว้ก่อนแล้วก็ไปไหว้ปู่ตรงมุมนี้เลย นะหรือว่าใครจะเข้าด้านมุมนี้ก็ได้นะคะภาษานี่ นี่ค่ะใครจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ อ่ะนะคะรถสามารถมาจอดข้างๆนี้ได้เนาะ
อันนี้มองตรงเลยใช่
เนาะสามารถมาจอดข้างๆนี้ได้นะคือจอดชั่วคราวแบบ เอฟ ซี เขามาไม่นานนะนะ
อืม
อ่าก็จะจอดมุมนี้เลยนะคะแล้วก็
หลังองค์ปู่
กาแฟเลยนี่ นะคะโอ้สุดยอดมาก
เป็นร้านกาแฟเลย
อัปเดตล่าสุด ข้างในนี่แบบแอร์เย็นเจี๊ยบ
มีลมมาทางนี้
อืม สวยๆนะเพราะว่าตอน ตอนไอ้ ร้านแรกเนี่ยมันจะใส่แค่กระจก นอกนั้นเป็นไม้ฝาเชอร่ามันจะดูแบบทึบ มันดูแบบเหมือนไม่ได้เป็นร้านกาแฟ
ไม่รู้
อ่าถ้าไม่เดินมาข้างหน้าก็ไม่รู้เนาะ อ่าแต่ตอนนี้นะ ชัดเจนเลย
เดี๋ยวต้องมีป้าย
อ่าเดี๋ยวก็มีป้ายนะขึ้นให้ทุกคนเห็นเนาะ
เอฟ ซี มาปุ๊บมองจะได้รู้เลยว่าเป็นร้านกาแฟ
อืม คือคือ เอฟ ซี ที่มานี่อยากสั่งกาแฟดื่มแล้ว เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเอ๊ะเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนนี่แหละ เอฟ ซี บอกสั่งกาแฟด้วยค่ะ กับร้านกาแฟยังทำไม่เสร็จ
ร้านยังไม่เสร็จ
<laughs> อย่างนี้เราก็สั่งดื่มได้เลย
ใช่
อ่าเราสั่งดื่มปุ๊บเรานั่งดื่มอยู่ในร้านเย็นๆเลยมีแอร์ด้วยใช่ไหม <laughs>
ใช่
นะแล้วก็ใครที่เฝ้าโดมนะ ลุงบอกว่านั่งได้ เออนั่งต้อนรับได้หรือว่าจะนั่งอยู่ที่ศาลาพี่ยูโรก็ได้ นะก็คือใครที่เวียนโดมเนาะ นะคะ ก็ผ่านบายซีอะไรต่างๆก็อาจจะอยู่ในนี้เนี่ย นะคะเนาะ อืม
นี่ขนาดยังไม่ทันที่ออกมา
อ่ะ นะคะเดี๋ยวดูยังไงต่อไป
ก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไป
อืม
รอลุ้นนะคะว่า เป็นยังไง
อ่ะก็เรียกว่าร้านกาแฟมินิมอลนะคะเรามีโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่า รื้อจากอันเก่ามา
ใช่
มา renovate ใหม่ นะคะแล้วก็เพิ่มกระจกเข้ามานะต่อเติมเข้ามานะคะ FC เพราะว่า FC บางคนบอกว่าลุงนะรื้อรื้อรื้อแล้วก็เสียเงินเสียทองอันนี้ไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะว่ารื้อจากเดิมมานะคะ
ใช่
แค่ลงทุนกระจกที่เนี่ยที่ใส่อยู่นี้นะคะ FC นี่ นี่นะคะ นะคะอ่าถ้าใครบอกว่าสวยสามารถกดคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนะคะรัวๆให้ด้วยนะคะจ้ะนะคะส่วนในเรื่องกระจกนี้หมายถึงว่าหนึ่งถ้าเราจะใส่กระจกแบบที่มัน ไม่ต้องมีขอบนะนะคะบอกได้เลยว่า คือมันเยอะมาก FC นะมันเยอะหนึ่งถ้าจ้างช่างด้วยเราไม่ติดเราไม่ได้ติดตั้งเองเราจ้างช่างก็ต้องเสียค่าช่างอีกเสียค่ากระจกไปอีกนะก็ตีราคามาแล้วเนี่ยนะที่ลุงเคยตีไว้ก็น่าจะประมาณสี่หมื่นเนาะถ้ากะไว้ประมาณสี่หมื่นนะแต่เนี่ยเราซื้อซื้อหน้าต่างมานะซื้อกระจกมามีขอบนะก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะก็คือประหยัดประหยัดตังค์ในกระเป๋าลุงป้าไปตั้งเยอะเลยนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นประตูประตูก็จะมีสองนะคะสองประตูนะประตูพนักงานเดินออกทางฝั่งนู้นสามารถเดินเข้าห้องน้ำได้หรือลูกค้าสามารถเดินออกทางนู้นได้เลยเข้าห้องน้ำหนึ่งดีอย่างหนึ่งร้านกาแฟหนึ่งนะคะอยู่ใกล้กับห้องน้ำ ด้วยนะคะอยู่ใกล้กับห้องน้ำมากไม่ต้องเดินไกลนะอ่าตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นพอบอกห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะอ่าลูกค้าก็ต้องเดินมาทางนี้อีกนะคะมันไกลไปเนาะนะคะอันนี้จิบกาแฟปุ๊บเอ่อปวดหนักปวดเบาก็เข้าห้องน้ำได้เลยนะคะค่ะประตูก็จะนี่ประตูทางเข้าป้ายเข้าไปปุ๊บก็จะเจอป้ายเลยนะสั่งมีเมนูนะคะ ให้ทุกคนได้เลือกนะคะจ้ะให้ทุกคนได้เลือกเนาะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแต่แต่ว่าเมื่อเช้าครึ้มๆฝนตกโปรยๆนะตกไม่หนักนะช่วงบ่ายมาก็ ร้อนมากเลยแล้วนะคะตอนนี้นะ อ่ะนี่ค่ะก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ร้านกาแฟโฉมใหม่ติดกระจกนะคะสวยมากนะคะนะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้ฝาก FC ทุกท่านนะคะสนับสนุนนะคะเสื้อองค์พ่อปู่ตัวนี้มาแล้วนะคะคลิปแรกที่เราลงคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือผู้ใหญ่ใจดีนะคะมอบเสื้อองค์พ่อปู่ให้กับ YouTube ทุกช่องนะคะอืมนะคะบางคนก็ได้ครบทุกสีเลยนะคะอย่างของไอแดงก็ได้สี่สีขาดอีกสี่สีนะคะขาดสีสีฟ้าสีม่วงสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะเพราะว่า เอส เอ็น เอาสีเขียวสีส้ม สีชมพูแล้วก็สีแดงค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้วันวันอังคารก็จะใส่ สีชมพูนะคะวันพุธก็จะใส่สีเขียววันพฤหัสก็จะใส่วันวันสีส้มนะคะวันพฤหัสบดีเนาะนะคะ นะคะ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เสื้อสวยมากสามารถสั่งซื้อได้นะคะค่ะนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะหรือติดต่อแอดมินทุกช่องนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะช่องใครก็แล้วแต่ที่อยู่วังปู่ สามารถติดต่อได้ไม่ว่าแต่เป็นโปรเดือนเมษาด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรเดือนเมษาไม่ว่าจะเป็นเซรั่มสบู่นะคะ ครีมนะคะ เซรั่มก็คอลลาเจนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ